สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ แวะมาทักทายค่ะ ตอนเย็นๆเนาะ วันนี้เป็นวันแรกของการทำงานสัปดาห์ใหม่เดือนใหม่ ก็สวัสดีในเดือนตุลาคมนะคะ ขอให้ทุกท่านราบรื่นในการทำงาน ไม่ว่าจะปฏิบัติภารกิจอะไรขอให้สำเร็จลุล่วง สำหรับภารกิจประจำของเราเนาะ ก็อัพคลิป อัพเรียว อัพวิดีโอกันไปค่ะ ความสำเร็จอยู่อีกไกล ถึงใครจะยังไม่สำเร็จก็อย่าเพิ่งท้อค่ะ เราก็ทำให้สม่ำเสมอสักวันหนึ่งเราต้องสำเร็จค่ะทุกคน วันนี้ก็แวะมาทักทายก่อนเข้านอนค่ะ มาอวยพรค่ะให้ทุกคนหลับฝันดีแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆในเดือนตุลา สุขสมหวังทุกประการทุกความคาดหมายนะคะ คาดหมายเป้าหมายอะไรที่ตั้งไว้ก็ขอให้ราบรื่น ช่วงนี้ฝนตกหนักทุกวันก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองก็คงไม่มีใครดูแลเราค่ะ